คือกรุงเทพมหานครก็จะมีเกือบจะทุกสำนักนะครับที่จะต้องมาเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะให้การจัดการแข่งขันฟุตซอลนะครับสโมสรเอเชียชิงแชมป์สโมสรเอเชียซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้เนี่ยเกิดความสมบูรณ์ที่สุดนะครับโรงพยาบาลนะครับในพื้นที่ ในใกล้กับสนามบางกอก อารีนาก็จะเป็นโรงพยาบาลเวชการุณนัทซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลที่จะรองรับนะครับแล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับของทาง คณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับว่าโรงพยาบาลเองจะต้องอยู่ห่างจากสนามการเดินทางไม่เกิน สิบ นาที ต้องเรียนว่าวันนี้นะครับไม่ใช่เป็นการจัดการแข่งขันครั้งแรกในครั้งนี้มีการจัดการแข่งขันมาก่อนหน้านี้แล้วซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเกินความจุด้วยซ้ำไปเพราะสนามจะจุประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน ที่นั่งนะครับแต่ว่าในการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเกินไปถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ที่นะครับซึ่งตรงนี้ในครั้งนี้เราก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับเราก็จึงมีตั๋วนะครับสำหรับคนที่จะเข้าชมซึ่งตั๋วที่จะเข้าชมในครั้งนี้ก็จะเป็นตั๋วฟรีนะครับฉะนั้นท่านสามารถที่จะแสดงความจำนงขอรับตั๋วที่สนามได้นะครับ ซึ่งก็จะกำหนดนะครับสถานที่ที่ด้านหน้าสนามและก็ในส่วนของสำนักงานเขตต่างๆในเก้าเขตนะครับในกรุงเทพมหานครในกลุ่มตะวันออกก็จะมีโควต้านะครับเขตละหนึ่งร้อยใบนะครับฉะนั้นท่านสามารถที่จะแจ้งความจำนงเพื่อขอรับตั๋วได้